ใช่เนี่ยผมสั่ง
สั่งบอทได้ด้วยเหรอ
ไม่แต่นี่เคยยิงเหมือนชีวิตจริงแล้วเนี่ย
เนี่ยผมสั่งได้เห็นป่ะบอทกำลังเข้าหลังทีมกำลังเข้าหลังทีมสเกล เนี่ย ดูนี่ตะโจ้จานเลิศหรอปะ
บอทมันยิงแม่นปะ
อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังยัง
ยังยัง
ยังไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นแสงไฟ
รู้แล้วปะรู้แล้วถือปืนแล้วถือปืนแล้ว
เราเราเรา หลังเข้า
มาแล้วมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยชิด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 
ดูดิ
ปัดพื้นแล้วกัน โอ๊ยขอโทษ
Nice.
อุ๊ยชิบหาย
โอ้โหโดนลูด
เกิดใหม่เกิดใหม่
ตัวประกัน
แฮปโอเวอร์รัน
ใช่ค่ะ ตัวประกันส่งเสียงได้ไหม
ได้ส่งเลย
ได้ได้ฮะกดดีฮะใส่มือค่ะ
คือไม่มีใครเอาเทปไปปิดปาก
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย
Nice.
ทั้งหมดตรงนี้ที่เดียว
อุ้ยเอาว่ะจัดทับใหม่แล้วว่ะ
ตัวประกันกัดฟันนะกัดฟัน
เฮีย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 
โอเคคำว่าเคลียร์ทุกอย่างคืออย่างนี้สินะ
เฮ้ยนี่
โจรบ้าปล่อยฉันนะ
อะไรนะครับ
พวกโจรบ้าปล่อยฉันนะ
ตัวประกันยิง
Nice.
อีวิวอีวิวอีวิว
ขอ set smoke ว่ะขอ set smoke
แสบไปอยู่ไปอยู่ในห้องกับกับไปนี่หน่อยกับกับกับตัวประกันหน่อย
กับสาวๆอ่ะ
อืมไปอยู่ในห้องกับเขาหน่อย
แล้วก็ปล่อยให้เขายิงนี้ใช่ไหม
เอออยู่ในห้องเขาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แนวเริ่มแตกพอเขาเริ่มเข้าเข้าชิดใช่ไหมผมจะ ให้ยิงทิ้ง
ยังไม่อยากตายค่ะยังไม่อยากตาย
อย่าอย่าอย่ายิงหัวนะอย่ายิงหัวนะ
ไม่ใช่คนดียิงยิงแค่ตัวใช่ไหม
อ่ายิงคือยิง ยิงให้ยิงให้บีดอ่ะยิงให้บีดแล้วก็ปล่อยให้เลือดไหล อ่ะทิมเบอร์
ใช่แถวนั้นเลย
ขอเปิดไมค์นะ
รถรถคันแรกสุดรถคันแรกสุด
ไปอย่างเดเซอร์บอกนะถ้าไปบอกนะ
ผมไป
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกทิมเบอร์ระเบิดรถคันแรกทิ้งเลย
ดกกี้เอาผมไปด้วย
สวย
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
รถ
มีลูกเดียวเหรอ
ผมเสียรถหนึ่งคันผมเสียรถหนึ่งคันเออเออ
ไอ้
หนังเรื่องอะไรวะเนี่ย
รถพอไหมรถพอไหมเอาเอารถเพิ่มอีกคันนะ
เอาง่ายเลยคน
ถนนใจมาบนถนนยัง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 ไม่ข้ามสะพานแรกยังไม่ข้ามสะพานแรกรอ
ตันบาย
แก๊งโจรอะแก๊งโจรจับภาพแก๊งโจรละ
รอ standby กัน
หนึ่งสองสามแพ้หนึ่งสองสาม
แล้วรถรถไม่มีไฟหน้ากูจะมองเห็นไหมเนี่ย
เปิดแมปขับเลย
ไม่กูไม่ใช่คนขับกูเป็นคนยิง
เปิดอะไรนะ เปิดไอ้นี่ได้ไหม night vision ได้ไหม
เห็น
มามากับฉันเห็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 น
โอเค
เออได้อยู่อันนี้ได้อยู่
พร้อมแล้วบอกไปให้ไปแล้วบอก
ได้
รถเขาขับเป็นขบวนเขาจะช้าเว้ยเราตาม
ใช่ใช่
เราไม่เราจะชนกำแพงก่อนไง
แจ้งรถกระบะติดปืนฝั่งศัตรู
เหี้ยแตกแตกทีแม่งนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวขยับขบวนให้
กูยิงได้ตัวหนึ่ง
ไปไปไป go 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 go
ไปไปไป
ยิงปืนคู่หน่อยยิงปืนคู่หน่อย
เออ
ช้าช้าช้าที่นึงช้าที่เบรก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 รอเขาขยับเมื่อไหร่ก็จะอ่าตัวประกันอยู่รถคันไหนอ่ะคันตรงกลางเหรอ
คันที่สองอ่ะ
โอ้ยยิงกันเองยิงคู่ยิงคู่ยิงกันเองไปยิงกันเอง
ลบจุดลบจุดลบจุดพอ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 แก๊งตายแก๊งตายเบรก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 
ยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้า
ตอนนี้ตัวประกันอยู่คันแรกนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวประกันคันแรกกันนะโอเค
คันแรกค่ะ
เบรกเบรกหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงไอ้รถหยุดยิง
หยุดอย่ายิงอย่า
ถอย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 
ถอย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 
มีกระสุนสู้เหรอ
รู้
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวไปคิดซะว่ากระสุนของเราหมดลงรถมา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 ลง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 รถมายิงลงรถมายิง
ในนี้มืดจังเลยนะคะ
โอ้
ปัญหาคือความลอยออกของเราของของไอเนี่ยมันเลอะเทอะ
รีบออกอ่ะเขาออกมายังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไม่ครับ
คน
ประกันผ่านแล้ว
ตัวประกันอยู่คันไหนอ่ะ
คันแรกคันแรก
คันแรกเรียบร้อยเหยียบไม้
แต่หน้าใครขับ
ผมเอกเอาฟอกออก
mark สามอยู่ไหนวะใครก็ได้ mark แดงให้กูที
ตัวมาพอไง
มาคอมาคอ
mark ออกข้างล่าง
ได้ยินเสียงฮอไหมได้ยินเสียงฮอไหม
เฮ้ยผมผมทำท่าชี้นะ
โอเคมอไซค์มามอไซค์ขับมาเลยมอไซค์ขับขับมายัดมอไซค์ขับมายัดไปถึงแล้วเอาเอาให้เอาปืนกลยิงนะให้เอาปืนกลยิงนะ
เออใครมอไซค์ไปไหน
ซิงไปแล้ว
พอแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฮอขึ้นแล้วฮอขึ้นแล้วลูดลูด
รูดฮอมันบินต่ำด้วยนะ
บินต่ำจัดยิงไปก่อน
ยิงมายิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยยิงตามเสียงมาเลย
เออร่วง
วิรอดว่ะรอดว่ะ
รอดว่ะรอดไหมใจรอดไหม
เอาให้ไปรอดดิ
มีศูนย์ปริศนาไหมครับ
ตายยกลำตายยกล
ตายยกลำว่ะแย่จัง
ยกลำ
ตายได้ไงวะ
เพราะว่ามีพระเจ้าสั่ง
ดิดนิ้วอ่ะ
ตายยกลำ
Mission complete ครับ Mission complete
หมดแล้วนี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวประกันเขาด้วยตัวประกัน
โอ้ยคนน่ายิงว่ะ
เสร็จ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 ไอ้ออมออมมานี่ขอปีนหน่อยขอปีนหน่อย
ยิงปืนก็ไม่หมดเลยนี่เห็นอยู่ไหมยิงปืน
นี่
นี่ฝั่งนี้ข้างหลัง
ทำไมไม่ให้โจรมาส่องไฟให้คุณ
ไหนว่าผมอยู่
ขึ้นมาเดี๋ยวปีนปีนปีนขอปีน
อ๋อ
สวยครับสวยไฟสวยไฟสวยครับไฟสวย
โอ้ช่วยตัวประกันสองคนในเฮียเสีย
ผมไม่ไว้ใจผมไม่ไว้ใจ
ผมผมพร้อมยิงแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแล้วคือฝั่งนู้นแม่งก็ไม่ค่อยสบายใจครับเจอชาวต่างชาติถือ อาร์ พี จี ถือเหี้ยอะไรสอง
ก็ดูนอนอยู่ดิ
โจรนอนเสียงเสียงมัน
ฟังเสียงฟังเสียง
เสียงมันเข้าลูกเสียงเข้าลูก
โอ้ใครบ้างกันเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยใครเบรก
ใครมันยิง
โอ้ย
ยังเหลือใครรอดมาเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอา